เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับปี เก้าห้า สวยๆเดิมๆเลย สีสันใสปิ๊ง เครื่องดีเกียร์ดีครับ แอร์เย็น ภาษี หกสี่ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยนะครับ พร้อมโอนสีสันสวย สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง คุ้มค่ามากๆเลย สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย มีสวยๆถูกๆอย่างนี้มาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ ภาษี หกสี่ นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ก็เอาไปต่อตอนโอนได้ครับ ภาษีขาด พิกัดดูรถอยู่สระบุรีครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะผ้าเดิมโรงงาน แผงประตูสมบูรณ์ครับ ไฟส่องสว่างที่ประตูยังใช้ได้ เบาะเดิมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ สภาพดีครับ ไม่ขาด ห้องโดยสารสะอาดครับ ห้องเครื่องเดิมๆ เครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี บอดี้เดิมเช่นกันครับ ไม่มีรอยชนหนัก สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ